สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ทุกคนก็คงจะวุ่นวาย concern ปวดหัวเป็นกังวลกับสถานการณ์โควิด 2019 ซึ่งเป็นโรคระบาดเรียกได้ว่าทั่วโลกแล้วนะคะสำหรับผู้นำค่ะที่มีความกังวลกับสถานการณ์ อยากให้ลองคิดถึงผู้ตามของเราว่าเขาจะหวั่นไหวแค่ไหน ถ้าผู้นำดำรงตนด้วยความกังวลใจเป็นทุกข์นะคะ สถานการณ์แบบนี้มันไม่ใช่เกิดขึ้นครั้งแรกในโลก เราผ่านสถานการณ์แบบนี้กันมาเป็น10 ครั้งแล้ว โดยเฉพาะในประเทศไทยเราก็ผ่านเรื่องนี้มา ใกล้ๆนี้ก็จะเป็นโรคซาร์โรคไข้หวัดใหญ่โรคไข้หวัดนก หลายๆเรื่องที่เราก็ผ่านมันมาได้ค่ะเรื่องทุกข์เรื่องเกิดแก่เจ็บตายมันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ แต่ว่าสำหรับธุรกิจมันก็กระทบไปทั่วค่ะ การที่จะทำให้ธุรกิจดำรงอยู่ได้ จริงๆแล้วธุรกิจประกอบด้วยคน คนต้องไม่เสียขวัญไม่เสียกำลังใจนะคะกำลังใจของผู้นำก็อยู่ที่ผู้ตามเหมือนกันกำลังใจของผู้ตามก็อยู่ที่ผู้นำเช่นกัน ธุรกิจขอให้ปรับตัว ขอให้ดำรงตนอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันเกิดขึ้น ถ้ายอดขายจะลดลงก็ไม่ใช่ประเด็นที่จะต้องกังวลนะคะ สิ่งที่ควรจะต้องรักษาไว้คือขวัญกำลังใจ คือศักยภาพขององค์กร คือ Product คือสินค้าที่มีคุณภาพ เพราะฉะนั้นสำหรับ HR ที่บริหารจัดการผู้คนในองค์กร อยากให้ตั้งสติให้ดีค่ะ แล้วก็มีนโยบายอะไรที่ประกาศออกไปให้ประกาศออกไปด้วยความเข้าอกเข้าใจ ประกาศออกไปด้วยความห่วงใย ประกาศออกไปด้วยความที่บอกว่าอันนี้เป็นมาตรการที่ป้องกันและรักษาชีวิต รักษาความปลอดภัยของพนักงาน เป็น benefit ของเขา เพื่อให้เขารู้สึกว่าไม่ว่าจะตกทุกข์ได้ยาก ไม่ว่าบริษัทจะอยู่ในสถานการณ์ยังไงก็ตาม องค์กรพร้อมที่จะดูแลและมีแผนรองรับเสมอสำหรับเจ้าของธุรกิจหรือว่าเป็น team lead ที่ดูแลทีมงานเยอะๆค่ะให้ตั้งต้นคิดดีๆว่าจากสถานการณ์นี้เราต้องการ outcome แบบไหน เราต้องการให้สถานการณ์เป็นอย่างไรในสิ่งที่เราควบคุมได้ สิ่งที่เราควบคุมได้ก็คือจิตใจของเรานะคะ ถ้าเราดำรงตนด้วยความที่มีจิตใจที่แข็งแรง คนที่อยู่รอบๆเราจะแข็งแรงทั้งหมด ลูกค้าที่เขาเฝ้ามองเราอยู่ ลูกค้าก็จะดูค่ะ ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก คนที่เขาติดต่อสื่อสาร คนที่เขาติดต่อซื้อของ คนที่เขาติดต่อใช้บริการด้วยเนี่ยดำรงตนอย่างไรในสถานการณ์แบบนี้ เพราะฉะนั้นวิธีคิดวิธีตัดสินใจของผู้นำขอให้มี criteria ในการตัดสินใจแบบ Ecology นะคะ ซึ่งอันที่1คือ good for me ดีสำหรับตัวเราในสถานการณ์โควิด 2019 นี้ ดีสำหรับผู้อื่นก็คือคนที่อยู่รอบๆเราที่เกี่ยวข้องด้วย และข้อ 3 คือดีสำหรับสังคมมวลรวมและศีลธรรมจรรยา เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัดสินใจไปเพื่อป้องกันสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ ขอให้เช็ค 3 ข้อนี้นะคะ ว่าเมื่อตัดสินใจไปแล้วเช่น อาจจะลดเงินเดือน อาจจะลดเวลาทำงาน หรือเปลี่ยนวิธีการส่งมอบสินค้า อันนี้ถามว่าดีกับเราไหม ดีกับลูกค้าไหม ดีกับพนักงานไหม และดีกับสังคมมวลรวมและศีลธรรมจรรยาหรือเปล่า ถ้าเราสามารถทำได้แบบนี้เมื่อผ่านพ้นสถานการณ์นี้ไป คนจะยังเคารพเรา ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับองค์กรของเราอย่างยาวนาน และอันนี้ค่ะ คือปัจจัยที่เป็น Key Success ของ Sustainability ขององค์กรค่ะ